สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนาก็จะมาสอนทำคลิปนี้ คนใหญ่ประตูเล็กไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องโหลดแอป PixeiLab กับ kind master ก่อนนะคะ โหลดใน Play Store ฟรีๆเลยจ้า แล้วเราก็จะมาทำการถ่ายคลิปนะคะ เราจะจินตนาการว่าเราเดินออกมา เอ๊ะทำไมออกจากประตูไม่ได้นะคะ แล้วเราก็เดินถอยหลังไป แล้วก็เดินออกมาใหม่ เอ้า ทำไมตอนนี้ออกได้ อะไรประมาณนี้นะทุกคน ไปตัดคลิปต่อกันเลยจ้า เข้าไปที่ kind master นะคะ กดบวกนะคะ เลือก 9:16 แล้วเขาก็จะให้เราเลือกวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อกี้นี้นะคะ นาก็เลือกคลิปนี้ กดไปนะคะ แล้วก็เลื่อน นาก็จะเลือกตัดส่วนท้ายก่อนนะคะ ตัดส่วนท้ายให้สุดฉากที่เราจะเอา จากนั้นกดให้ขึ้นแถบสีเหลือง แล้วกดที่กรรไกร กดตัดทางขวา เลื่อนมาด้านหน้านะคะ เอาฉากเริ่มแรกที่เราจะเอา กดให้ขึ้นแถบสีเหลือง แล้วนาก็กดคำว่าไปทางซ้ายของหัวอ่านนะคะ แล้วนาก็จะเลื่อนมาตรงที่ว่าเรากำลังจะเดินออกจากประตูนะคะ กดที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีตัวจับภาพตรงนี้ เราก็กดคำว่าจับภาพและบันทึก แล้วมันก็จะเก็บไว้ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ แล้วเราก็กดตัวกลางนะคะ กดออกไปเลย ไปเข้าแอปตัว P นะคะ ตัว P สีฟ้านี้ แล้วมันจะให้เราเลือกพื้นสีขาวนะคะ กดที่ Import ค่ะ เลือกรูปนะคะ รูปที่จับภาพเมื่อกี้นี้ มันจะเป็นรูปแรกเลยค่ะ กดติ๊กถูกค่ะ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงกลางนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดค่ะ กดจุดตรงกลางหกเหลี่ยม แล้วเลื่อนหายางลบค่ะ กดที่ตัวยางลบเลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เป็นรอยปะ มันจะให้เราติ๊กบริเวณที่ว่าเราจะทำให้มันเป็นรูปโปร่งใส ติ๊กเลยค่ะสี่มุมตรงขอบประตู แต่ถ้าเราติ๊กผิดเราสามารถกดตรงนี้ เพื่อย้อนกลับไปแก้ไขได้นะคะ ปุ่มนี้ค่ะ นี่เราก็กดย้อนกลับได้นะคะ แล้วนาก็จะเริ่มกดปรับจุดใหม่นะคะ ได้กรอบประตูแล้ว กดปุ่มนี้ค่ะ นี่มันก็จะเป็นรูปตารางนะคะ แล้วก็กดถูก แล้วเราก็กดตรงสี่เหลี่ยมทับซ้อนกันตรงนี้ ตรงนี้นะคะ กดตรงที่เป็นรูปตารางนะคะ ก็จะได้รูปโปร่งใสค่ะ แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ บันทึกตรงนี้นะคะ กดอันที่2เลยค่ะ แล้วก็กด Save Gallery นะคะ เสร็จแล้วให้เรากลับไปที่ kind master อันเดิมค่ะ กลับมาที่ kind master กดไปที่ Layer เพิ่ม Media กดที่รูปนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้เลย กดเข้าไปค่ะ นาจะเลือกอันแรกนะคะ อันเมื่อกี้นี้ กดขยายให้มันเท่ากันค่ะ ให้มันเท่ากันกับขอบประตูนะคะ หรือเราสามารถกดตรงสี่เหลี่ยมนี้เพื่อขยายหน้าจอได้ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขยายได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ขยายให้มันเต็มกรอบเลยค่ะ เมื่อเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะจัดการกับรูปภาพนี้นะคะ โดยกดตรงรูปภาพให้ขึ้นแถบสีเหลืองแล้วลากไปจนถึงจุดที่เรากำลังจะก้าวขาออกจากประตู ลองกดเล่นดูค่ะ แทแดมแทแดมแทแดมอะทำไมออกจากประตูไม่ได้นะ ลองเดินกลับเข้าไปใหม่สิ อ้าว ทำไมตอนนี้ออกได้ มันวิเศษมากๆเลยทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกตรงนี้เลยค่ะ กด Export นะคะ ตรงนี้อันว่าเสร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ นาอาจจะยังพูดไม่เก่งนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มมา บ๊ายบายค่ะ